แค้นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเคยเสมอมาแล้วก็เคยชนะแล้วก็เที่ยวนี้เราชนะ
ครับผม ครับผม
โอ้ชนะเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
เอาพี่ถามนิดนึงนะช็อตที่ว่าก่อนชนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
โดนหมัดครับ
อ๋อโดนหมัดใช่ไหม
เราไปกะบวกเขาครับแล้วมันจังหวะมันโดนเข้าไป
เออเออ อ๋อตอนนั้นเป็นไงบ้าง
เอ่อมึนนิดหน่อยครับ
มึนนิดหน่อยใช่ไหมโอ้ราคาปั่นป่วนหรือเปล่าใช่ไหมแล้วจังหวะที่เราเข้าไปน็อกอ่ะ
เอ่อ
เราเราเห็นยังไงหรือเราถึง
พ่ออันนี้สอนมาครับพ่อทหารเอกครับ
ใครนะทหารเอก
ทหารเอกชูแม่ตัวครับ
โอ้
สอนมาครับ
บอกว่าไง
บอกว่าเขาเดินมาหาอยู่แล้วยกยกแทงแล้วยกฟันครับ
ยกแทงยกวันแต่เราก้าวก้าวไปก้าวหนึ่งแล้วก็เข่าเสยออกไป
ครับผม
โดนตรงไหนขอโทษนะ
น่าตรงตรงนี้
เรียบร้อยเลย รู้เลยใช่ไหม
ครับ
คือจังหวะนั้นอากาศเข้าไปชาร์จเอ็นอีกอีกอีกช็อตหนึ่งแต่ว่าพอดียั้งไว้ทันเพราะว่าผู้ชกลงลงไปแล้ว
ครับผมใช่ครับ
คิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหม
ก็คิดอยู่ครับ
ฮะ
ก็คิดอยู่ครับ
ถ้าสมมติเขาลุกขึ้นมานี่เป็นไงบ้าง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อไปเรื่อยตอนนั้นตอนนั้นเห็นชัยชนะยัง
ครับผม เห็นแล้วครับ
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมเพราะผู้ชกผู้ชกโดนเข้าไปเต็มๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
เอาละครับ ผมวันนี้ชนะงามเลย อยากจะขอบคุณใครบ้างวันนี้เอาบอกให้เลย
ก็ขอบขอบคุณคุณสจโต้งมาจีนครับ
เออเออ
แล้วก็พ่อครับ แล้วก็พ่อทหารเอกชุมไปตัวครับ
ครับเออ อ่า
แล้วก็ทีมงานแอสสันปะตองครับ
อ่า
ครับผม
อยากเจอใครที่สุดมีไหม
ก็ยังไม่มีครับ แล้วแต่โปรโมเตอร์
พิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุด
ก็ร้อยสามสิบสามเอ็ดครับ
อ่า โอเคนะอ่ะ
ครับผม
ยินดีด้วยนะ
ครับผม
มีโอกาสได้ไปชกรายการใหญ่
ครับผมน้อง ยินดีด้วยครับ ราฉีดมาเท่าไหร่น้อง
ได้สามหมื่นครับ
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับ.